ผมเคยคิดว่าความรักต้องเป็นสีชมพู
งั้นเราไปก่อนนะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
เพื่อนกูเองอะชื่อฟ้าใส เป็นดาวคณะแล้วก็เป็นลีดด้วยนะเว้ย อย่างมึงอะอย่าหวังเลย
งั้นเดี๋ยวมึงรอดูนะ งานวันเกิดกูอ่ะ กูชวนฟ้าใสมาวันเกิดกูไม่ได้เลย พนันกูไหมล่ะ งั้นมึงช่วยอะไรกูสักอย่างสิ
อะไรวะ
งั้นเรากลับกันนะวันนี้เรามีนัดอะ
จ้า บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบายนะ
เพื่อนเราฝากมาให้อ่ะ
อ่ะ นี่ค่าจ้างมึง
นี่มึงซื้อเลซาวครีมห่อสีฟ้าให้เขา เพราะเขาชื่อฟ้าใสเนี่ยนะ เออ มึงทำตัวเสลอแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอามานี่ ไม่ต้องกิน
เฮ้ยนั่นมันค่าจ้างกูนะเว้ย เอาขึ้นมา อ่ะ คนเดิม
สวัสดีวันศุกร์ครับ
ขอบคุณนะ
สวัสดีวันเสาร์ครับ เฮ้ย ขึ้นมา ทำตามแผนดิวะ ฟ้าใสดูอยู่นะเว้ย
เธอเป็นไรมากไหมอ่ะ ขอบคุณนะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ่ะระวังของนาย อ่ะระวังของนาย อ่ะของมึง
อืม
ขอบใจมากเว้ยไอ้เพื่อนรัก
เฮ้ยไอ้มาร์ค ทำไมหน้าตาดูเศร้าๆวะ เนี่ยพวกกูซื้อเลมาเพียบเลยนะเว้ยมันฉลองสอบเสร็จกันดีกว่า
รวมตัวกันแบบนี้ ต้องมีเล
เฮ้ยไอ้ต้า ทำไมหน้าตามึงดูมีความสุขจริงเลยวะ อย่าบอกนะ ว่ามึงนัดสาวไว้อะ
ฟ้าใสตอบตกลงจะมาวันเกิดกูแล้วว่ะ
เฮ้ย แบบเนี้ยต้องฉลองกันหน่อยเว้ย เอาจกเลกันหน่อยเพื่อน
อ่ะ นี่รถที่นายชอบ
ผมหน่อย
แล้วก็หน่อยมา
มาดิ
มาดิ ชน แล้วอยากกินโนเลีย
เราก็อยากกินอ่ะ
อืม
มากินด้วย กินน้อย
ไม่
เข้ามา
นี่พวกมึงแย่งกันทำไมนี่ นี่
จะกินอันนี้อ่ะ
เอ้า
ไม่ให้กินเว้ยกินด้วย ขอกินหน่อยดิ
เฮ้ย เอาขึ้นมา
ไม่ได้ ขึ้นมาไม่ได้
เธอเดินผ่านมาพร้อมสายลมแผ่วเบาหัวใจฉันก็เต้นไม่เป็นจังหวะ
นี่ เอานี่
เฮ้ย เอาคืนมานะเว้ย
ไม่ให้เว้ย
วันนี้วันเกิดมึงสินะ มึงมาทำไมวะ ไม่ไปอยู่กับแฟนมึงอ่ะ
กูยังไม่ได้ของขวัญจากมึงเลยอ่ะ
กูก็นึกว่ามึงวุ่นวุ่นหาเลสีฟ้าให้ฟ้าใสอยู่อ่ะ
กูเลิกทำอะไรเฉียวๆแบบนั้นแล้วอ่ะ
ไม่สีฟ้าก็สีชมพูปะ
สีชมพูอะไรวะ
ก็คนมีความรักไง โลกก็ต้องเป็นสีชมพูปะ
แล้วใครบอกว่าสีชมพูอ่ะ
แล้วสีอะไรอ่ะ
ก็สีเขียวไง สีที่มึงชอบไม่ใช่หรอ กูทำให้มึงหึงได้ใช่ปะ
นี่ไง ไหนมึงบอกมึงเลิกเสี่ยวแล้วไง
เอาคืนมาเลย
เฮ้ย เอาคืนมานะ
ไม่
มึงซื้อให้กูแล้ว มันเป็นขนมของกู
ไม่ให้
เอาคืนมา เอามา
ไม่ให้
เอามา เอามา
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้